สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยค่ะสัปดาห์นี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะก็เป็นช่วงที่เราได้มีการไปกราบไหว้นะคะแล้วก็ไปรดน้ำขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็สำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับรายการรักเมืองไทยที่นำมา ถ่ายทอดกันนะคะโดยมูลนิธิรักเมืองไทยร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TNN2 ประเด็นที่อยากจะได้นำเสนอในช่วงนี้นั่นก็คือเรื่องของศิลปะยึกยือค่ะ พอเอ่ยชื่อศิลปะยึกยือท่านอาจจะนึกว่ายึกยือคืออะไรแล้วมันมีที่มาเป็นยังไงศิลปะนี้มันมีความงดงามหรือเป็นความแปลกในเรื่องราวของงานศิลปะชิ้นนี้ยังไงวันนี้นะคะผู้ที่เป็นผู้คิดค้นหรือว่าเป็นผู้ที่ ได้นำเอาแนวคิดศิลปะยึกยือมาใช้กับงานโดยเฉพาะในเรื่องของทางด้านของการ สร้างสมาธิค่ะนั่นก็คือท่าน ดร.พลเดช วรฉัตรนะคะท่านเป็นอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงโคลัมเบียศรีลังกาและประเทศมัลดีฟส์ค่ะสวัสดีค่ะท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการกับเทศกาลช่วงสงกรานต์นี้เราเอาเรื่องราวดีๆค่ะท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ ครับยินดีครับ
พอเห็นงานศิลปะคำว่าศิลปะยึกยือต้องให้ท่านเล่าให้ฟังว่าไอ้ยึกยือนี่คืออะไรคะ
ครับ ครับคำว่ายึกยือนี่
ค่ะ
ดูตามพจนานุกรมเลยนะฮะคือเส้นที่ ไม่ตรง
ค่ะ
เส้นที่หวัดไม่เป็นระเบียบนะครับก็คืออาการของเส้นมันจะเป็นเรียกว่า กระยึกกระยือก็ได้นะครับหรือยึกยือก็ได้
ม้วนไปม้วนมา
ม้วนไปม้วนมาซึ่งเป็นอาการของการลากเส้น
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งผมได้พบอันนี้แล้วก็นำมาใช้เป็นวิชาที่เรียกว่าศิลปะยึกยือครับนะครับ
ค่ะ
ที่มาของศิลปะยึกยือนี่ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่พิเศษมากเพราะว่า ในช่วงที่ผมเป็นทูตไทยที่กรุงโคลัมโบศรีลังกาและประเทศมาลดีฟเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในช่วงนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพเสด็จ
ค่ะ
เยือนทั้งสองประเทศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยได้ถวายงานพระองค์ท่าน
ค่ะ
นะครับและได้ไปมาลดีฟหลายหนมากเลยจนกระทั่ง
งานแต่ละชิ้นที่ตอนนี้เห็นมาสวยมากเลยนะ
ครับ สวยมากเลยฮะมาลดีฟสวยมากสิ่งที่ผมได้พบที่มาลดีฟเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันตราตรึงเข้าไปในจิตใจเนี่ยคือ
ท้องทะเลนะ
ลายเส้นในน้ำทะเล
เออท้องทะเลที่นั่นสวยมากค่ะ
ท้องทะเลที่ เวลาแสงแดดมากระทบเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันเกิดลายเส้นกระเพื่อมระยิบระยับนะครับ
อืม
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เข้าไปในจิตใจของผมตลอดเวลา
ค่ะ
พอพระองค์ท่านเสด็จกลับแล้วผมก็กลับไปที่โคลัมโบนะครับ ก็เลยนึกถึงความงามของทะเลมาลดีฟ
อือฮึ
นะฮะจะสื่อออกมายังไงนะฮะความงามในใจเนี่ยสื่อโดยการหยิบกระดาษมาเอาปากกาลูกลื่นมาเสร็จแล้วก็วาด
ค่ะ
ลายเส้นที่คิดว่าจะสื่อถึงความงามนั้น
อืม
ก็เลยออกมาเป็นลายเส้นที่
เกลียวคลื่น
กระยึกกระยือนะฮะยึกยือออกมาเป็นนะฮะวงไปวงมาวกไปวนมา
ใช่ไหมคะ ค่ะ
พอวาดเสร็จแล้วก็เอ๊ะสวยดี
แต่วนไปวนมากลับกลายเป็นรูปร่างได้
เป็นรูปร่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ อือฮึ
เป็นศิลปะลายเส้นที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลยแล้วก็ผมถึงขนาดว่า ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะว่ามันมีภาพแบบนี้ไหมไม่มีเลย
อืมค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
นี่คือ ครั้งแรก
นี่คือการค้นพบ
การค้นพบ
นะครับการค้นพบเลย
งานศิลปะแบบใหม่
งานศิลปะที่เป็นรูปแบบใหม่เลย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยเกิดความท้าทายนะครับก็เลยว่าเอ๊ะ ไอ้ลายเส้นที่วงไปวงมาเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้ยกปากกาเนี่ย
ที่เห็นในภาพอย่างเงี้ยไม่ใช่เส้นเส้นเดียวนะคะแต่เป็นตัววงกลมๆ
ครับ ครับ ถูกต้อง
มาร้อยเรียงกัน
ครับถูกต้องครับนะฮะ
หลายๆร้อยเรียงวงกลมใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ในพื้นที่หนึ่งจะไม่ยกปากกาเลยคือวงไปวงไปโดยไม่ยกปากกา
อืม ตรงนี้แหละค่ะที่เอกลักษณ์ที่ว่าการเขียนปากกาโดยไม่ยกเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
สิ่งที่เราได้คืออะไรคะ
สิ่งที่ได้คือ การจับปากกานะครับแล้วก็ จดไปที่กระดาษเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือตาเห็นนะครับมือจับปากกา นะครับแล้วเราก็เห็นลายเส้น ใจก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยคือเกิดการจดจ่อ
อือฮึ
นะฮะสมาธิเกิดขึ้นโดยปริยาย
อืม
นะครับเมื่อสมาธิเกิดแล้วเราลากเส้นไปเนี่ย
ค่ะ
สติก็อยู่ตรงนั้นด้วย
อืมอย่างอันนี้ที่ท่านกำลังวาดเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆก้อนหินไหมคะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ถูกต้องครับอันนี้ก้อนหินก็เป็นโครงสร้างของ
ค่ะ
ลายเส้นยึกยือนั่นเองนะครับ
ค่ะ
มันก็ต่อเนื่องกันไปต่อเนื่องกันไปผมก็เลยเอาก้อนหินมาเป็นองค์ประกอบนะครับ
อืม
ของศิลปะยึกยือซึ่งตรงนี้
ค่ะ
ต้องบอกว่าพื้นฐาน การเห็นวิชานี้ต้องมาจากการปฏิบัติธรรมของผม ตั้งแต่อายุ 10 ขวบ
อืม ค่ะ
นะครับนั่งสมาธิมาตลอดแล้วก็ไปแสวงหาครูบาอาจารย์มาตลอดชีวิตเลยจนกระทั่งเข้ากระทรวงต่างประเทศก็ยังปฏิบัติธรรมอยู่
ค่ะ
การ รู้เรื่อง การปฏิบัติธรรมในจิตข้างในสมถะทั้งวิปัสสนาเนี่ย
ค่ะ
ทำให้มองเห็นเลยว่าการลากเส้น โดยไม่ยกปากกาเนี่ย นั่นมันคือการ
ฝึกสมาธิ
ฝึกสมาธิและสติ
อื
นะฮะ
จิตเราก็จะอยู่กับปลายปากกา
ถ้าอยู่กับปลายปากกาและถ้าเราไม่ยกปากกาสมาธิสติก็จะยาวขึ้นไปตราบที่เราไม่ยกปากกา
ค่ะ อืม
อันนี้คือสิ่งที่เป็นการฝึกจิตโดยตรงเลย
ค่ะ
ด้วยเครื่องมือที่แสนจะเรียบง่ายนะฮะด้วยปากกาลูกลื่นด้ามเดียวกระดาษหนึ่งแผ่นเราสามารถฝึก
ค่ะ
จิตเราได้แล้ว
อือฮึ
นอกจากนั้นในกระบวนการข้างในเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งคนวาดอาจจะไม่รู้ตัวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสมาธิสติ
ค่ะ
2คือจินตนาการ
อืม
นะครับ3คือความอดทน
ค่ะ
นะฮะ4คือการวางแผน และ 5คือสันติภาพ
อืม
สิ่งเหล่านี้จะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นภายในจิต
เป็นการหล่อหลอมจิตใจของเราใช่ไหมคะค่ะ
นะฮะ ถูกต้องถูกต้องซึ่งอันนี้ยิ่งฝึกมากยิ่งมีประโยชน์มาก
อืม
เพราะว่าเราลองดูนะครับในสังคมปัจจุบันเนี่ยผู้คนมากมายเหตุการณ์ต่างๆเยอะแยะเปลี่ยนแปลงไปมาก
ค่ะ อืม
คนไม่สามารถควบคุมจิตตัวเองได้
โดยเฉพาะวันนี้สื่อเทคโนโลยีของการที่มีสื่อเข้ามานะคะโดยเฉพาะสื่อออนไลน์เนี่ย
ดีเท่าที่ควร ถูกต้อง ถูกต้อง ครับ ครับใช่ครับ ใช่ครับ
มันสามารถทำให้
ถูกต้อง
คนคนหนึ่งเนี่ยจิตฟุ้งซ่านไป
ถูกต้อง
ในกระเจิดกระเจิงไปในหลายทิศทางได้
ครับ เราเห็นผลจากการที่ควบคุมจิตไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เป็นผลจากตรงนั้น
ค่ะ อือฮึ
ถ้าย้อนกลับไปปุ๊บเราจะเอาเครื่องมือตรงนี้มาเริ่มฝึกกันใหม่นะฮะก็จะสามารถทำให้เขาสามารถควบคุมจิตได้ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งสามารถเป็นคนดีในสังคมได้
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งที่ผ่านมาอาจจะ <laughs> นับถือ ศีลห้านะครับแต่ถามว่าทำได้มากน้อยแค่ไหน
ปฏิบัติตามครบไหม
ครบไหมเพราะว่า
นะคะ
ไม่สามารถควบคุมจิตได้
อืม
นี่สำคัญที่สุดเลยนี่เป็นพื้นฐานเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะย้อนเพื่อให้คนเป็นคนดีในสังคมเนี่ย เราคงจะต้องเริ่มฝึกเขาแต่ ทั้งขั้นต้นหรือว่ารู้จักควบคุมจิตโดยการ ฝึกลากเส้น
อือฮึ
เพื่อให้เกิดสมาธิ
ค่ะ
ผมเกษียณมาเนี่ยนะฮะ8 ปีกว่าแล้ว วาดศิลปะยึกยือทุกวันเลยไม่เคยหยุดเลย
ค่ะ
และพบว่าเมื่อเราลงมือวาดลากเส้นบนกระดาษปุ๊บเนี่ยจิตเรานิ่ง
เราก็จะสงบ
เราก็จะใช้พลังตรงนั้นไปทำอย่างอื่นได้ทุกอย่าง
อืม
ลูกศิษย์ที่เรียนหลายคนบอกว่า พอเริ่มยึกยือปั๊บเนี่ย
ค่ะ
จิตเพลินเลยนิ่งเลยนะฮะแล้วก็
อือฮึ
หยุดการฟุ้งซ่านได้
แล้ววันหนึ่งเราต้องใช้กี่นาทีในการฝึกหรือแล้วแต่จนกระทั่งจิต
ปรับในชีวิตประจำวันเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าการวาดศิลปะยึกยือเนี่ยไม่สามารถจะเสร็จได้ภายในวันเดียว
อาจจะอยู่ที่ภาพที่เราออกแบบไปั่
งั้นเราก็เร มวางแผน
ค่ะ
เห็นไหมฮะวางแผนวาดเนืองๆ เสร็จก็ไปทำอย่างนู้นต่อเสร็จแล้วก็กลับมาวาดอีกจนกระทั่งเสร็จ
อืม
นี่คือสิ่งที่ต้องเกิดการวางแผนแหละโดยปริยายเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วพอวาดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีสารความสุขหลั่งออกมา
อืม
นะฮะเพราะในชีวิตเราเนี่ย
เพราะความสวยงามอย่างภาพที่เห็นใช่ไหมคะ
ถูกต้อง เราอยากจะมีความสำเร็จในชีวิตนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบางทีเรามองความสำเร็จนี่ที่ยิ่งใหญ่เกินไป
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในชีวิตเนี่ยผมบอกว่าไม่มีอะไรที่ไม่สำคัญเลย สิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นการลากเส้นเนี้ย
ค่ะ
นะครับสัก5 นาที10 นาทีในชีวิตประจำวัน
โอ้ลูกศิษย์เยอะมากเลยนะคะท่านค่ะ
มีประโยชน์มาก ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะดูแล้วเป็นผู้ใหญ่เสียเยอะใช่ไหมคะ
เป็นผู้ใหญ่ก็มีเด็กก็มีครับ
ค่ะค่ะ
อายุน้อยสุดคือโรงเรียนอนุบาลที่ผมไปสอนนะครับถ้าเด็กจับปากกาได้ถือว่าทำได้แหละ
อืม ค่ะ
นะครับสูงสุดก็คือพวกข้าราชการเกษียณกระทรวงต่างประเทศ
อืมอันนี้ไงเด็กๆนะคะ
อันนี้เด็กๆนะฮะครับก็ได้เรียนรู้ครับยืนยันเลยว่า
ดูเป็น เหมือนลูกเสือลูกเสือนะคะ
นี่คือการlearning by doing
ค่ะ
ทำจริง
โดยอุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยมีแค่กระดาษกับปากกาเท่านั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับเป็น
อาจจะมีไม้ทัดช่วยในการลากเส้นหรือว่าใช้
ไม่มีเลยครับนะฮะ
ไม่ให้ใช้เลยใช้ปากกาด้ามเดียว
ใช้ปากกาสีดำด้ามเดียว
อืม
ต้องใช้สีดำด้วยเพราะว่า
ค่ะ
เราจะได้ตัดความฟุ้งซ่านในเรื่องสีออกไป
ค่ะ
ถ้าเขาวาดเป็นแล้วก็จะใช้สีทีหลังได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยใช้ปากกาสีดำด้ามเดียวนะครับแล้วกระดาษ1แผ่นเท่านั้น
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเป็น
ใช้
ศิลปะที่
วัสดุที่ไม่สิ้นเปลืองเลย
ทุกคนเข้าถึงได้มีความเท่าเทียม
อืม ค่ะ
เด็กฐานะที่ไหนก็สามารถทำได้
ค่ะมีกระดาษขาวหนึ่งใบก็ทำได้ปากกาก็ด้ามหนึ่งไม่แพง
อันนี้เป็นประโยชน์มากนะครับ ครับครับ ถูกต้องนะครับ
นะคะปากกาอย่างคล้ายๆปากกาด้ามนี้สีดำใช่ไหมคะ
ใช่เขาจะพัฒนาจินตนาการได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าฝึกดีๆปุ๊บเนี่ยจะสามารถนำไป
ค่ะ ค่ะ
ทำเป็นโปสการ์ดเด็กๆผมแนะนำทำเป็นโปสการ์ดไปขายก็ได้เพราะศิลปะลายเส้นนี้
อือฮึ อืม
เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลกนะครับไม่มีใครสอนนะฮะ
ก็เรียกว่างานชิ้นนั้นพอทำเสร็จแล้วก็มีภาพนี้ภาพเดียว
ถูกต้องถูกต้องครับนะครับซึ่ง
ใช่ไหมคะเพราะว่าการเขียนของแต่ละคนอาจจะ กลมไม่เท่ากัน
ครับใช่ถูกต้องซึ่งแปลกมากเป็นศิลปะที่แปลกไม่มีใครนั่น
อืม ค่ะอย่างอันนี้ก็เป็นรูปเหมือนต้นโพนะคะใช่ไหมคะถ้ามอง
ครับ อันนี้เป็นต้นไม้ที่ผมได้แรงบันดาลใจจาก พระไตรปิฎก
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับก็คือว่าจริงๆแล้วพระอภิธรรมเนี่ยเป็นรากแก้วพระวินัยเป็นลำต้น
ใช่ๆค่ะค่ะ
นะครับส่วนใบไม้เป็นพระสูตร
เพราะดูตัวลำต้นนี่จะคล้ายๆยอดเจดีย์
ครับแล้วก็รากมี7รากเห็นไหมฮะเป็นคัมภีร์ในพระอภิธรรม7คัมภีร์อันนี้คือการแรงบันดาลใจเพื่อให้คนเข้าศึกษาว่านี่คือสิ่งที่
นะคะ ค่ะค่ะ อืม
เป็นต้นไม้ชีวิต ธรรมะนะที่กำลังเติบโตงอกงามถ้าเราไม่ช่วยกันต้นไม้นี้จะ ตายไปในที่สุดเพราะฉะนั้นควรจะต้องศึกษา
ซึ่งภาพแต่ละภาพที่ท่านวาดก็จะมี story
มี story to tell ทั้งนั้นเลยนะครับ
เรื่องราว ของภาพนี้ที่เล่ามาอย่างอันเนี้ยคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพคนใช่ไหมคะ
ภาพคนเป็น
อันนี้ปากกาสีเดียวเลยเปล่าคะ
สีเดียวครับสีดำเหมือนกันหมดครับเพียงแต่ใส่โทนเข้าไปบางทีมันนะฮะ
พอดูเหมือน ดูอ๋อพอดูจากตรงนี้
อันนี้คือ
ดูเหมือนจะมี
ฟูจิยาม่า
3สี
เราจะเห็นฟูจิยาม่าเป็นภูเขาไฟนะสวยงามข้างบนมีหิมะแต่เรายังไม่เคยเห็นฟูจิยาม่าที่เป็นคนเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
อันนี้ผมเลยวาดฟูจิยาม่าเป็นคน
ค่ะ
ฟูจิซัง
ค่ะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับสวยไหมครับเห็นไหมฮะ
ค่ะ ก็ดูแบบเหมือนเขากำลังหลับตาแบบสงบ
ครับใช้ความพยายามมากเห็นไหมฮะก้อนหินเนี่ยแต่ละภาพเนี่ย
นะคะ ค่ะ
เป็นหลายพันหลายร้อยก้อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก้อนหินเนี่ยมีความหมายอีกอย่างนึงคืออุปสรรค
อ๋อ
ในชีวิตเป็นตัววัดความอดทนของเรา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราสามารถก้าวข้ามไปได้คือก้อนหินก้อนเดียวเนี่ยคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วถ้าเราสามารถจะวาดก้อนหินและ
ค่ะ
วาดให้เสร็จได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราก้าวข้ามไปได้เนี่ยก็หมายว่าเราจะชนะอุปสรรคในชีวิตได้
ค่ะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็น
อันนี้ก็เหมือนกันเลยจินตนาการทั้งนั้นเลยนะฮะเป็นอาจจะไปเข้ากับเหตุการณ์ในปัจจุบันไม่ทราบนะฮะ
ค่ะ อันนี้ดูเหมือนถ้าจินตนาการก็อาจจะเขาอยู่ในทะเลหรือเปล่าคะ
5-6 ปีแล้วฮะนะฮะ
อืม
มีชูดอกไม้ดอกบัวเพื่อที่จะแสวงหาความดี
ค่ะ
ดอกทะเลนี่คือทะเลแห่ง กิเลส
อืม
โลภนะฮะ
ค่ะ
โลภะโทสะโมหะนะครับ
ความโลภโกรธหลง
ลาภยศสรรเสริญต่างๆนี่คือ
ค่ะ
ทะเลที่เราจมอยู่เนี่ยแหละฮะ
อืม
นะครับถ้าใครเข้าใจถึงการคุณค่าของธรรมะก็จะพยายาม โผล่ขึ้นมาทะเลแล้วก็ไป พ้นน้ำไปได้
แสวงหาความ
อันนี้เป็นสิ่งก้อนหินคืออุปสรรคของชีวิตนะครับอันนี้ก็สื่อได้ตรงส่วนใหญ่จะสื่อเกี่ยวกับธรรมะทั้งนั้น
สุข ค่ะ อืม
นะครับเพราะผมคิดว่าภาพหนึ่งภาพเนี่ย
ค่ะ
มันหมายถึงพันคำเชียว
ค่ะ
นะฮะสื่อได้พันคำเพราะฉะนั้นจริงถ้าดูภาพแล้วเราจินตนาการตามเนี่ยเราจะได้ข้อคิดดีๆไปใช้ในชีวิตได้
ค่ะแล้ววันนี้ท่านเปิดคลาสให้กับคนได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนศิลปะนี้ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น ครับ ตั้งแต่แรกเลยฮะมีคนถามว่าเรียนได้ที่ไหนอะไรผมก็เปิด
อา
สอนนะครับ
ค่ะ
โดยรับเชิญไปสอนตามที่ต่างๆโรงเรียนสพทก็เชิญไปประจำสมาคมนู้นสมาคมนี้ก็ไปให้ตลอดเป็นการกุศลให้ฟรีนะครับ
อืม อืมสอนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
สอนโดยไม่มีให้ฟรีเอาปากกาไปแจกด้วยเอากระดาษไปแจกด้วยเด็กๆชอบใจเลย
ซึ่งการเรียนนี้ก็ได้ทั้งเรื่องของการที่ท่านพูดไว้นะคะทั้งสมาธิสติความอดทนจินตนาการแล้วก็การวางแผน
ครับ ครับ ครับฝึกตน
สุดท้ายก็คือ peace
ครับ ถูกต้องสันติภาพ
peace ก็คือสันติภาพหรือความ
เพราะว่าในโลกนี้มีประชากร 7,000 ล้านคน
สุข สงบ ค่ะ
ทราบไหมครับว่าใน1วินาทีเนี่ย มีคนเสียชีวิตแล้วเกือบ2คน
อืม
แค่เรามาคุยกันตอนนี้เป็นร้อยๆคนแล้ว
อาจจะเสียจากการเจ็บป่วยหรือจากอุบัติเหตุหรือจากอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ
อะไรก็ได้ นะครับนี่นะฮะเพราะฉะนั้น เรา ยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
เรามีส่วนช่วยสันติภาพของโลกเพราะเรายังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
เขาเรียกว่า
ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ใช่ไหมคะ
butterfly effect
อะฮะ
ผีเสื้อกระพือปีกที่ไหนมันสะเทือนไปทั่วทั้งหมดโลกเพราะเราอากาศเดียวกันฟ้าเดียวกันเพราะฉะนั้นการที่เรามา
ค่ะ
วาดศิลปะยึกยือเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมสันติภาพของโลก
อืม
นะครับอันนี้คือฝึกเขา
แล้วก็ที่อยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นผลงานนะคะผลงานที่ท่านได้วาดไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปนกนะคะ
เรื่องสันติภาพด้วย ครับ ครับ อันนี้รูปนก
อ่า
เรียกว่านางแอ่นตาพองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งชื่อทางการคือ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนะครับอันนี้เป็น
อ๋อค่ะ
นกหายากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็เลยนำอัญเชิญมาเป็นปกแล้วก็ใช้ลายเส้นอันนี้เข้าไปแล้วก็ออกแบบโดย
ค่ะ
ลูกชายผมเป็นคนออกแบบอีกทีแต่นี่คือภาพจากศิลปะยึกยือดั้งเดิมนะครับ
อืม ค่ะแล้วก็ตัวนกนี่จะเราจะเห็นเลยนะคะปีกนี่เขาจะเป็นรูป
แล้วก็จะเกี่ยวกับ ครับ ใช่ครับ
ของลายเส้นที่กลมกลมกลมออกมา
ใช่ครับ ใช้ปากกาด้ามนี้แหละครับลูกลื่นนี่แหละฮะนะฮะ
อ๋อค่ะแต่ภาพนี้คือเติมสีลงไปเพื่อให้เข้ากับเล่มใช่ไหมคะ
ก็ ครับ ครับใช่ครับ อันนี้ก็เพื่อที่จะ
ค่ะ
ให้คนได้สำนึกในเรื่องของการรักสัตว์ด้วยนะฮะธรรมชาติจะเห็นว่านี่เป็นรูปสัตว์ทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ยังมีทั้ง รูปสัตว์น่ารักมากเลยค่ะรูปแมวรูปแมวค่ะ
เป็นรูปแมวนะครับ แมวที่ผมเลี้ยงนะครับ ชื่อสโมกี้นะครับก็
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากนะครับ
อันนี้มาก็จะมีรูปของก้อนหินประกบ
ครับ ทั้งนั้นเลยเห็นไหมฮะเป็นโครงสร้างของศิลปะนี้อันนี้เป็นพยูนนะฮะพ
ด้วยใช่ไหมคะ และอันนี้ตัวอ๋อตัวพยูนค่ะ
ยูนชื่อมาเรียมถ้าเราจะจำกันได้นะครับ
ค่ะ
เธอเสียชีวิตด้วยการกินขยะพลาสติกเข้าไป
อื
นะครับอันนี้เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยนะพยูนที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนมนุษย์นะครับ
ม ค่ะค่ะ ค่ะแล้วมีน้อยแล้วเหลือน้อยมาก
แล้ว หาถูกต้องหายากมากเลย
ค่ะ
เขาเสียชีวิตเราเศร้าใจมากผมเลยวาดอันนี้ขึ้นมานะเพื่อระลึกถึง
ค่ะ ดูเหมือนจะเห็นหยดน้ำตาเขาด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องเลยครับ
เห็นหยดน้ำตาที่เกิดขึ้น
ครับ อันนี้เป็นผีเสื้
เมื่อกี้ที่ท่านมา
อยึกยือแล้วนะฮะเป็นภาพปกในหนังสือผมที่ผมเพิ่งเขียนหนังสือเรื่องศิลปะยึกยือลายเส้นเพื่อการพัฒนาจิตนะครับเผยแพร่เป็นคู่มือสำหรับคนที่จะมาเรียนนะครับก็เลยเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
4ปกตรงนี้แต่ว่าตั้งแต่เกษียณมาเนี่ย
ก็เป็นภาพสวยงามมากเลยค่ะ
ผมวาดมาประมาณ800ภาพแล้ว
โอ้เมื่อกี้ที่ขึ้นจอไปเรื่อยๆนี่ก็แบบ
<laughs> วาดทุกวัน
เยอะมากเลยนะคะ
นะครับวาดทุกวันเพราะว่าคนเราต้องฝึกจิตครับคนเราถ้าไม่ฝึกจิตจะไม่สามารถควบคุมให้เป็นคนดีได้
ค่ะ
เมื่อไม่เป็นคนดีในสังคมก็จะส่งผลกับคนอื่นในสังคมด้วย
อือฮึ
เพราะนั้นเราต้องเริ่มจากตัวเราการทำอะไรก็ตามต้องเริ่มจากตัวเรา
ค่ะ
ถ้าเราควบคุมจิตไม่ได้ ศีลก็ทำไม่ได้ จะผิดไปหมดเลย อันนี้ถือว่าชาวพุทธ
พอคุมจิตคุมไม่ได้ศีลห้าข้อก็จะ
ส่วนหนึ่ง ก็ไม่ได้
แตกละ
แน่นอนเลยนะครับเพราะนั้น
ใช่ไหมคะ
ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
กระทบไปหมดเลยเพราะนั้นถ้าจะย้อนกลับมาต้องเริ่มมาควบคุมจิตข้างในของเรา
อือฮึ
ด้วยวิธีอะไรล่ะ เครื่องมือหนึ่งที่ผมเสนอก็คือศิลปะยึกยือ
ค่ะ
นะครับเป็นเครื่องมือที่ง่ายมากแล้วก็สละเวลานิดนึงทำในชีวิตประจำวันท่านจะเห็นความ เปลี่ยนแปลงเลย
อันนี้มันเหมือนถ้าเปรียบคือบางทีเราไม่มีเวลาไปวัดเนี่ยนะเรายกวัดมาไว้ที่บ้าน
ครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับยึกยือไปเดี๋ยวก็ไปทานข้าวเดี๋ยวก็ไปเดินแล้วก็กลับมายึกยือต่อ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเสร็จเมื่อไหร่ปุ๊บจะรู้เลยว่าฉันเป็นคนใจร้อนหรือเปล่า <laughs> ฉันเป็นคนใจเย็นหรือ
อืมเส้นมันคงที่ไหมใช่ไหมคะ
เส้นมันบอกพฤติกรรมข้างในเพราะหลักการของศิลปะยึกยือก็คือว่าข้างในกับข้างนอกต้องตรงกัน
ค่ะ อืม
ข้างนอกก็คือหมายว่าสิ่งที่บนกระดาษกับข้างในเนี่ยต้องตรงกัน
ค่ะ
ถ้าใจไม่นิ่งลายเส้นก็ไม่นิ่ง
ค่ะ
จะรู้เลยว่าโอ้รีบร้อนอยากให้เสร็จเร็วๆ
ค่ะ
ก็จะเห็นตัวเองเหมือนกับมองกระจกเลย
อืม
เพราะนั้นข้างนอกข้างในต้องตรงกันนี่คือ ID ของตัวเราเอง
อืม
เพราะนั้นถ้าเราเปลี่ยนข้างใน ลายเส้นข้างนอกก็จะ
แต่ถ้าบางคนอย่างวาดกลมๆนี่ไม่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าวาดแล้วให้เป็นรูปเหมือนเมื่อกี้ที่ท่านมีเป็นรูปปลาเป็นรูปแมวเป็นรูปนกอันนี้ออกจะต้องมาเรียนเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ครับครับครับ อันนี้ ต้องเรียนจินตนาการแล้วก็
ค่ะ
ฝึกเรียนที่ผมจะสอนระดับ Advanced <laughs> มันมีระดับ
อ๋อค่ะ
Basic กับ Advanced นะฮะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าต้องเรียนรู้
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นเรื่องโน้ตฮาวหมดในชีวิต
แต่ถ้าบางคนท่านขาบางคนบ้านไกลมากเลย
ครับ
ไม่สามารถอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเรียนออนไลน์ได้ไหมคะ
ตอนนี้เป็นอะไรที่ ช่วยพวกเราได้เยอะเลยเรียนผ่านซูม
ค่ะ
นะครับได้เลยอันนี้ก็สอนอยู่แล้วก็
อืมค่ะ
มีคนไทยเยอรมันก็ขอมาเรียนด้วย
ค่ะ
ก็กำลังจะสอนเขาในภายในอีก 2 สัปดาห์
คือสอนผ่านออนไลน์นี่เลยใช่ไหมคะ
สอนออนไลน์ได้เลยก็ฟรีเหมือนกันครับ
เขาก็อยู่ที่เยอรมันเราก็สอนเขาไปเขาก็ได้มาเรียนรู้งานศิลปะเพราะจริงๆคนต่างชาตินี่เขาชอบงานอาร์ตอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
คือสำคัญที่สุดคือเรียกว่า know how
ค่ะค่ะ
know how ถ้าสามารถเอามาให้คนเรียนรู้ได้เขาจะสามารถเอาไปทำเองได้เมื่อทำเองได้เขาจะพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น
อือฮึ อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ
ค่ะ <chuckles>
ซึ่งผมอยากจะเล่านิดหนึ่งเพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการผมไปดูพิพิธภัณฑ์การ์ตูนนานาชาติที่เกียวโต
ค่ะ ค่ะ
เขามีการนำเสนอเรื่องราวโดยใช้กล่องภาพ
อืม
เรียกว่ากามิชิไบ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเทคนิคโบราณนะในการ
อือฮึ
เล่าเรื่องสื่อสารต่างๆผมไปเห็นผมก็ชอบใจก็เลยกลับมาทำกล่องนี้
ค่ะ
เพื่อจะสอนศิลปะยึกยือกับเด็กนักเรียนโรงเรียนที่ไม่มี ทันสมัยยังไม่มี อุปกรณ์ต่างๆไม่มี จอมอนิเตอร์ต่างๆผมก็ใช้กล่องเนี่ยในการสอนเด็กนะก็เล่าเรื่องไปตามภาพแผ่นภาพเนี่ย
อืม ค่ะ ก็เป็น story อ๋อค่ะ
เด็กชอบมาก เด็กชอบมากนะครับ
อะฮะ
เด็กชอบมากเลยนะครับเป็นภาพทีละภาพทีละภาพแล้วก็ทุกคนก็อยากเรียนนะฮะแล้วก็
เรื่องที่หนึ่ง ค่ะค่ะ ค่ะ
ในห้องเนี่ยในห้องเรียนศิลปะยึก
อันนี้ท่านก็จะเริ่มจากมัลดีฟส์ก่อนเลยใช่ไหมคะเป็นเรื่องเล่าว่าทะเลความงามของมัลดีฟส์
มาลดีฟเลยนะครับเป็นเรื่อง แรกเลยนะครับ นะครับแล้วก็เราก็จะไปทีละภาพนะครับ
ค่ะค่ะ
ไปทีละภาพ
ค่ะ
ทะเลมาลดีฟเนี่ยจะเห็นว่าทรายขาวมากเลย
ขาวมากสะอาดสวย
เป็นเพราะปะการัง
อื
นี่ไม่ใช่ทรายธรรมดานะปะการังที่ทับถมมาจนกระทั่งเป็นเกาะ
ม ค่ะ
แล้วหนึ่งรีสอร์ทก็เลยหนึ่งเกาะเลยนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
อันนี้นะครับ
ก็จะเห็นที่พักของเขาน้ำใสทะเลใสมากนี่คือ
นี่คือแสงแดดที่กระทบน้ำทะเลแล้วมันกลายเป็นลายเส้น
อ๋อค่ะที่เมื่อกี้ที่ท่านพูดถึงเราก็ดูเป็นลายเส้นเป็นวนๆวนๆวนๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องใช่ใช่ครับใช่ครับใช่เลยนี่นะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยว่าให้ดูเป็นลายเส้นอันนี้เห็นไหมฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ลายเส้นอันนี้มันอยู่ในจิตของผมอะ
ค่ะ
เอาลายเส้นนี้เนี่ยมาเป็นการวาดรูปนะฮะก็เลยเกิดเป็นภาพนี้ต่อมานะครับ
ค่ะ
นี่คือมาลดีฟเห็นไหมฮะ
อืมเป็นภาพเกาะอันนี้เป็นตัวเกาะนะคะ
เด็กๆชอบใจมาก เด็กๆชอบใจมากโอ้นี่คือมาลดีฟนะ
นี่อันนี้คลื่น
ใช่ถูกต้องครับเห็นไหมฮะนี่จินตนาการจากของจริงนะครับ
ตัวคลื่นกับ แสงน้ำ ค่ะค่ะ
แล้วก็มันค่อยๆ transform มาจนกระทั่งเป็นอะไรนะฮะเป็นภาพนี้ครับ ให้ดู ภาพนี้เห็นไหมครับ จากลายเส้นแบบนี้
ค่ะ
มาเป็นลายเส้นแบบนี้แล้วเห็นไหมฮะ
อันนี้ก็พัฒนาอันนี้คือช่วงแรกๆ
ซึ่ง พัฒนามา ถูกต้อง
ที่ท่านวาด
ครับ
ฝึกวาดไปเรื่อยๆนะคะ
ครับนี่นะฮะจากลายเส้นอย่างนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
จากลายเส้นแบบนี้เห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือมาลดีฟนี่คือน้ำทะเลที่
ค่ะ วนไปเรื่อยๆค่ะค่ะ
กระจายนะครับแล้วก็ ผมก็เลยเอามาว่าเป็นศิลปะยึกยือแบบนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะขออนุญาตนิดหนึ่งเพราะว่า เราอาจจะ
พอดี
แกะมาเลยนะครับ
อันนี้ ค่ะค่ะ
ขออนุญาต นี่ครับอันนี้สำคัญมากเลย เห็นไหมฮะ
อืม
นี่คือที่อยู่ที่มาลดีฟมองจากบังกะโลไป
ก็ยังเห็นเรืออันนี้
เห็นเรือแบบมาลดีฟเลย
เรือสไตล์มัลดีฟส์ค่ะค่ะ
นะครับนี่คือใบจากนี่คือน้ำทะเลนี่คือท้องฟ้า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือภาพแรกเลยที่กำเนิดศิลปะยึกยือ
ค่ะ
หลังจากที่เป็นลายเส้นแบบนี้แล้วเห็นไหมครับ
ค่ะ
กลายมาเป็นแบบนี้แล้ว
ก็เริ่มเป็นภาพแล้ว
เริ่มเป็นภาพแล้ว
ค่ะ
และความท้าทายอันนี้ผมก็เลยเริ่มเอาลายเส้นแบบนี้
ซึ่งยังดูแล้วภาพอาจจะยังไม่คมมาก
ยังไม่คม
ค่ะเส้นยังไม่คม
อันนี้เพิ่นขยายไปต้นฉบับนี่คือ
ค่ะ เล็กๆกว่านี้อ๋อค่ะค่ะ
ลายเส้นอันนี้อันนี้พิมพ์ขึ้นมาเพื่อทำเป็นแผ่นนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงจากลายเส้นนี้มาเป็นอันเนี้ย
ค่ะ
คือต้นกำเนิดของลายศิลปะยึกยือ ที่นำมาใช้ในงานศิลปะ
ค่ะ
ต่อในช่วงต่อมานะครับเกิดเป็นกระบวนการอย่างที่ผมว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่า ถ้าลายเส้น ไม่ ลากโดยไม่ยกปากกาเนี่ยมันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่า
เราจะได้สมาธิ
ขณะปัจจุบัน
ค่ะ
ซึ่งขณะปัจจุบันเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรม ต้องการมาก นะครับขณะปัจจุบันคือการลากเส้นโดยไม่อย่างต่อเนื่องไม่หยุด
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาสมาธิและสติ
ค่ะ
ซึ่งต้องเรียนรู้นะสำคัญมากเลย
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจากที่เราเห็นการถ่ายทอดศิลปะยึกยือแล้วเนี่ย
นะครับ
ผล มีไหมคะที่ว่าเราวัดจากคนที่เขาเรียนแล้วแล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะค่ะ
ถูกต้อง ครับ ผมวัดเลยทุกครั้งที่ไปสอนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นเลยว่าหนึ่งพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ค่ะ
มีสมาธิมากขึ้นนะครับมีสติมากขึ้น
อือฮึ ค่ะ
นะเขายอมรับเองว่ามีความเรียกว่าเห็นตัวเองชัดเจนขึ้น
อืม
นะใจร้อนก็ใจเย็นขึ้นเพลินเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสไปสอนเด็กพิเศษด้วย
อ๋อที่เขาเป็นออทิสติกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นะฮะเด็กพิเศษ นะฮะทำบ้านราชวิท
เพราะถ้าออทิสติกนี่จะสมาธิสั้นค่ะ
ครับใช่ครับ เด็กพิเศษทุกประเภทเลย
ค่ะ
นะครับปรากฏว่า สอนไปครั้งที่4พฤติกรรมเปลี่ยนเลย
อืม
จากที่ไม่มองตาใครเลย นะเริ่มมองแล้วก็เสร็จแล้วก็เริ่มหัดวาดวันที่4กลับมาบอกเลย อาจารย์ลุงทูต หนูชอบยึกยือมากหนูวาดทุกวันเลย
อืม
พฤติกรรมเปลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นยืนยันครับว่าการ
ค่ะ
ฝึกลากเส้นแบบศิลปะยึกยือเนี่ย
ค่ะ
คือการปฏิบัติโดยตรงกับจิตของเราข้างใน
ค่ะ
และสามารถทำให้ควบคุมจิตได้ดีขึ้น
อือฮึ
เมื่อควบคุมจิตได้ดีขึ้นก็จะปรับตัวเองให้อยู่กับสภาพสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
และอยู่กับความถูกต้องได้
อยู่กับปัจจุบัน
อยู่กับปัจจุบันได้ถูกต้องครับ
ค่ะ เวลาเราเหลือน้อยมากอยากให้ท่านทิ้งท้ายนิดนึงค่ะว่าวันนี้ถ้าเกิดมีท่านผู้ชมสนใจ
ครับ
อยากที่จะเรียนนะคะ
ครับ
ไม่ว่าท่านจะไป สามารถจะเดินทางไปสอนได้ด้วยตัวเองหรือว่าเปิดออนไลน์เนี่ยจะติดต่อขอ
ครับ ครับ
เข้าไปเรียนได้ยังไงบ้างอะค่ะ
ครับก็ Facebook เลยครับ Facebook นะฮะในชื่อพลเดชเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้ก็ค้นหาได้เจอ
ค่ะตามที่ขึ้นเนี่ยนะคะ facebook.com พลเดชนะคะวระค่ะ
ครับใน Facebook ได้เลย นะครับก็เข้าไปศึกษาตรงนั้นได้แล้วก็ถ้าสนใจก็ดูว่าผมจะจัดออนไลน์เมื่อไหร่ก็สามารถเข้าไปได้ร่วมได้
ค่ะ อ๋อก็สามารถเข้าไปแจมในนั้นได้เลยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเปิดผ่านเว็บ
ได้เลยครับครับ
Facebook หรือว่าผ่าน Zoom ค่ะค่ะ
ผ่านซูมเลยครับนะครับจะแจ้งให้ทราบครับ
ค่ะ
ก็ยินดีนะฮะฝากไว้เลยว่ายินดีที่จะให้ใช้เครื่องมือนี้ในการพัฒนาจิตของตัวเอง
ก็ ค่ะ ค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆหรือว่าโรงเรียนใดสถาบันใดที่อยากจะให้ท่านไปบรรยาย
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ได้เลยครับ ครับ
ก็ได้
ได้เลยครับครับ
นะคะก็ตามที่เมื่อกี้ที่ขึ้นไปนะคะ
ครับครับ
Facebook นั้นนะคะ ท่านผู้ชมคะ ช่วงสงกรานต์นี้เรื่องราวดีๆนะคะ กับศิลปะยึกยือที่ท่านดร.พลเดชได้นำมาถ่ายทอดให้กับเรา เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นอีก เขาเรียกว่างานที่สร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ
ครับ
โดยท่านได้คิดค้นขึ้นมาและเป็นเรื่องที่สามารถช่วยทำให้เราได้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขด้วยการใช้ศิลปะยึกยือมาช่วยทำให้เรามีสมาธิมี
ครับ
ปัญญา
ครับ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือท่านเน้นก็คือเรื่องของสันติภาพค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะดร.พลเดชวรฉัตรนะคะ
ครับยินดีมากครับยินดีครับ
เรื่องราวของศิลปะยึกยือเราอยากให้ทุกๆคนนะคะ
ครับ
ในครอบครัววันนี้ลองหยิบปากกาขึ้นมานะคะ ปากกาดำที่ท่านบอกกับกระดาษหนึ่ง แล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันในครอบครัวในการที่จะลองนะคะ
ถูกต้อง ครับ
ในเบื้องต้นก่อน
ครับ ครับ
แล้วเป็นยังไงค่อยไปติดตามขอเรียนกับ
<chuckles> ได้ครับ
ท่าน อีกครั้งหนึ่งเราเชื่อมั่นค่ะว่า
ครับ ครับ
ท่านจะได้รับเห็นการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ในสิ่งที่ดีขึ้นกับความสุขที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาล
ครับ
สงกรานต์นี้ค่ะวันนี้ดิฉันดร.ฐานิยา
ครับ ยินดี
พงศิรินะคะแล้วก็ดร.พลเดช
ครับ
วรฉัตรลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะท่านค่ะ ค่ะ
<chuckles>